สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่จิ๋วนะคะ ชุติมาขมวิไล
ค่ะ
ผู้อำนวยการกองพัฒนาระบบมาตรฐาน สินค้าประมงและหลักฐานเพื่อการสืบค้นชื่อยาวมาก เรียกสั้นๆว่ากมป.นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกองที่ให้การรับรองมาตรฐานฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ในอนาคตอันใกล้นี้กรมประมงจะยกเลิก GAP กรมประมงนะคะ
อ๋อ
แล้ว
ยกเลิกด้วยเหรอคะ
ยกเลิก GAP นะคะแต่ว่าจะเปลี่ยนไปใช้
ค่ะ
มาตรฐานมกษ.แทนนะคะ
ค่ะ
จะเรียกว่ามาตรฐานมกษ.สัตว์น้ำเพื่อการบริโภคแทนนะคะ
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนเสื้อใหม่ถอดเสื้อนะคะ ถอดเสื้อตัวเก่ามาใส่เสื้อตัวใหม่ แล้วจะได้คิวตัวนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วจะเริ่มมีผลที่ว่าจะยกเลิก
นะคะ
GAP อย่างนั้นน่ะแล้วมาใช้มาตรฐานตัวใหม่เมื่อไหร่
อันนี้ต้อง พี่จิ๋วทางหน่วยงานของพี่จิ๋วต้องเตรียมการก่อนนะคะ
ค่ะ
อยู่ในระหว่างการเตรียมการ เพราะว่ากระบวนการตามระบบ ISO เนี่ยมีขั้นตอนไม่ใช่บอกวันนี้ฉันจะเปลี่ยนเสื้อพรุ่งนี้เปลี่ยนได้เลยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีการกระบวนการทำ checklist มีการออกประชาพิจารณ์ มีการอบรม
ค่ะ
auditor ก่อน
ค่ะ
พี่จิ๋วคาดว่าน่าจะสักปีหน้าปลายปลายปี เราจะ
ถึงจะเริ่ม
เปลี่ยนเสื้อกัน
เข้มข้นกันใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ถูกต้องค่ะเราก็จะเปลี่ยนเสื้อจาก GAP กรมประมงเป็น
ค่ะ
GAP มกษ.แล้วพี่น้องประชาชนเกษตรกรของเราก็จะได้ตัวคิวตัวนี้ไปติดไปได้ด้วยนะคะเพราะอะไรคะ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะอะไรทำไมเราต้องเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะตามพรกประมงเนี่ยกำหนดไว้ว่ามาตรฐานจะต้องเป็นมาตรฐาน ของมาตรฐานแห่งชาติเท่านั้น
ค่ะ
ซึ่ง GAP กรมประมงยังไม่ใช่มาตรฐานแห่งชาติเป็นมาตรฐานที่กรมประมงตั้งขึ้นเอง
อ่า
แต่ณวันนี้เราก้าวมาสู่ยุคปัจจุบันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรามีมกช.ที่เป็นคน เซตมาตรฐาน แล้วกรมประมงก็รับมาที่เราเรียกกันว่ามกษ.ตัวนี้ค่ะมันก็สอดรับกับพรกตัวใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเราจึงต้องปรับเปลี่ยน
อืม ค่ะ
จาก GAP กรมประมงเป็น GAP มกษ.
ค่ะ
สัตว์น้ำเพื่อการบริโภค
ค่ะ
แล้วสำหรับชาวกุ้งของเรานะคะ ตัวอีกตัวหนึ่งคือมกษ. 7401 ซึ่งตัวนี้จะเทียบเท่ากับมาตรฐาน BAP หรือ ASC ที่พี่จิ๋วกำลังจะส่ง้เข้าประกวดนะคะ
โอ ค่ะ
ตรงนี้เราอยู่ในขั้นตอนอยู่ เพราะฉะนั้นพี่จิ๋วอยากเชิญชวนเกษตรกรกุ้งไทยให้มาเข้ามกษ. 7401 ตัวใหม่เนี่ยค่ะเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยแล้วจะได้ส่งเข้าไปประกวดในเวทีโลกที่เทียบเท่ากับ
ค่ะ ค่ะ
BAP
อ๋อค่ะค่ะ
และ ASC นะคะค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการทำงานแต่ว่าเกษตรกรสามารถเข้ามาก่อนได้เลยแล้วพี่จิ๋ว
อืม ค่ะจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราจะเปลี่ยนเสื้อกันนะคาดว่าน่าจะเริ่มปีหน้า
ปีหน้าค่ะแต่ตอนนี้ให้เตรียมตัว
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ ค่ะเตรียมตัวหรือว่าถ้าคนสนใจอยากจะเข้าเลยอย่างเงี้ย
จริง มา ยังเข้าไม่ได้เพราะพี่จิ๋วต้องทำกระบวนการของพี่จิ๋วให้เสร็จก่อนเพราะมันเป็นระบบ
ค่ะ
ISO นะคะเปลี่ยนเลยไม่ได้ต้องแต่งตัวอาบน้ำก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อการใส่เสื้อตัวใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วคาดว่าจะเริ่มให้คนเข้ามาดำเนินการได้เนี่ยในช่วงไหนคะหรือต้องรอปีหน้าเลยทีเดียว
ต้องรอปีหน้าค่ะ ต้องรอปีหน้าเพราะตอนนี้คณะของเรากำลังเตรียมตัวทำ
ค่ะ
checklist ที่ ขั้นตอนที่ผ่านมาก็คือว่าประกาศในราชกิจจาและประกาศปุ๊บมกช.เป็นคนประกาศกรมประมงต้องรับลูกมาต่อเพื่อทำ checklist ประกาศซ้อมให้
อืม ค่ะ ค่ะ
auditor ก่อนให้ auditor มีความพร้อมแล้วก็ประกาศขอบข่ายปุ๊บนั่นแหละค่ะ
ค่ะ อืม
เกษตรกรก็เข้ามาได้เลย และพี่จิ๋วก็จะค่อยๆเปลี่ยนจากคนที่มี
ค่ะ
GAP กรมประมงย้ายไปเป็น GAP มกษ.
ค่ะ
สัตว์น้ำเพื่อการบริโภค
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะมีเยอะแยะไปหมดเลยทั้งสัตว์น้ำจืดสัตว์น้ำกร่อยกุ้งหอยปูปลาเข้ามาได้หมดเลย
ค่ะ
นะคะแต่
COC รวมถึง COC ด้วยไหมคะ
COC ด้วยแต่ถ้า COC เนี่ยพี่จิ๋วแนะนำให้ไปเป็นมกษ. 7401 เลยนะคะอันนั้นคือยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะก็จะง่ายเพราะเขาทำอีกนิดเดียว
อ่าค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้ก็คือคนละตัวเหรอคะ
เป็นคนละตัวเป็นเหมือนกับ ขั้นบันไดขั้นแรกให้เกษตรกร
อ่า ค่ะอันนี้จะชื่ออะไรคะเปลี่ยนเสื้อมกส
เปลี่ยนเสื้อได้ง่าย มกษ. 7436 36 สัตว์น้ำเพื่อการบริโภคนะคะ
7436 อ๋อค่ะอันนี้คือทำเบื้องต้นก่อน
เพราะฉะนั้นทุกอันเข้าได้หมดเลยที่จะไปเพื่อการบริโภคนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ทุกสัตว์น้ำทุกชนิดทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยกุ้งหอยปูปลา
เข้าใจละนะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าสำหรับกุ้งเรามีมาตรฐานเฉพาะอีกอันคือ 7401 ตัวนี้ที่จะเทียบเท่ามาตรฐานต่างประเทศนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ก็อยากเชิญชวน
แล้วถ้าเกิดว่าน้องเลี้ยงกุ้งอยู่เนี่ยน้องจะเข้า7401หรือน้องจะเข้ามาตรฐานเพื่อมกสเพื่อการบริโภคอันนี้เหรอคะ
7401 เนี่ยก็เพื่อการส่งออกนึกออกไหมคะถ้ามี
ค่ะ
GAP ตัวนี้ส่งออกได้แต่ว่าถ้า
ค่ะ
7436 อาจจะบริโภคในประเทศหรืออะไรยังไงอย่างนี้ค่ะเราจะเน้นเกี่ยวกับ Food Safety เป็นหลักแต่ถ้า
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยว
7401 เนี่ยทุกมิติมาหมดเลย Food Safety สวัสดิการ
ค่ะ
สวัสดิภาพสัตว์แล้วก็โซเชียลด้านสังคมแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมเข้มข้นมากตัวนี้
ค่ะ อืม ค่ะถ้าอย่างนี้ต้องทำ7401นี่ดีกว่าเหรอคะ
เริ่มก่อนแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเพื่อการบริโภคในประเทศพี่จิ๋วยินดีให้เข้ามาแนะนำให้เข้ามาก่อน
แนะนำอ๋อค่ะ
สำหรับเกษตรกรรายใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีมาตรฐาน
ค่ะ หมายถึงสัตว์น้ำประเภทอื่นก็ด้วย
ถูกต้องเข้ามาได้เลยอันนี้รวมหมดเลย
อ่าค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าในฟาร์มเนี่ยมีกุ้งก้ามกรามกับกุ้งขาวสามารถเข้า 7436 ได้เลยนะคุณก็ถือใบอันนี้ใบเดียว
อ๋อค่ะ อ่าค่ะค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะยกระดับอีกเป็น 7401 เราก็ยินดี
ก็คือ 7401 ก็คือสำหรับพวกกุ้งที่ส่งออกทั้งหลายอ่าค่ะ
นั้นส่งออก ใช่ถูกต้องค่ะ แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปทำ BAP ASC อีกแล้วตัวนี้ใช้ได้เลย
ค่ะอ่ะถ้าน้องโฟกัสไปถึงเรื่องกุ้งเราจะต้องทำ7401ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
7401เนี่ยเมื่อกี้เท่าที่ทราบคร่าวๆเนี่ยเราจะต้องมีกี่รูปแบบคะเมื่อกี้เห็นบอกมีแบบเดี่ยวๆทำแบบกลุ่มหรือว่าทำมีรูปแบบอื่นอีกไหมคะ
อ่า ค่ะ พี่จิ๋วแนะนำนะคะว่า 7401 หรือมาตรฐานอื่นใดๆเนี่ยเรามี
ค่ะ
2 รูปแบบคือ
ค่ะ
แบบเดี่ยวก็คือฉันมาคนเดียวอยากจะสมัครมาตรฐานนี้แบบเดี่ยวก็ได้หรือว่าจะไปรวมกลุ่มกันมาแล้วให้การรับรองมาตรฐาน
อืม ค่ะ
สมมุติว่าเรา3คนเนี่ยไปสมัครแบบกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เรา3คนก็จะได้มาตรฐาน
แบบกลุ่ม
number เดียวกันแบบกลุ่มใช่ค่ะเลขเดียวกัน
ค่ะ พี่คะแล้วมันจะดูว่าเราด้อยกว่าคนที่แบบทำคนเดียวหรือเปล่าคะพี่
ไม่ค่ะไม่ค่ะมันการทำแบบกลุ่มเนี่ยต้องใช้ความร่วมมือของคนในกลุ่มเพราะว่าเวลาข้อดีก็คือประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
พี่จิ๋วจะไม่ได้ไปตรวจครบทั้ง3คนเราจะเกิดการสุ่มเอาว่าจะเอาคนไหนคนไหนแต่ว่าถ้าไปสุ่มโดนน้องแล้วน้องทำไม่ได้
ค่ะ อ่า
3คนตกหมดเลยค่ะใช่นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มเนี่ยคือความสามัคคีเลย
ก็โดนอ่าค่ะ ค่ะแล้วก็จะต้อง
นะคะ
train กันต้องพยายามพาไปให้นั้นได้ทั้งหมด
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องค่ะ
อ่าค่ะค่ะ
ค่ะต้องลงเรือลำเดียวกันแล้วไปให้รอดแต่ถ้าเดี่ยวฉันคนเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตกก็ตกฉันคนเดียว
และ 7401เนี่ยเราจะเริ่มเอามาใช้เมื่อไหร่อะคะพี่
เราตอนนี้เรามีใช้แล้วแต่ยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าที่ยังไม่ได้ไปปรับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่า
และสำหรับคนที่อยู่ในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ย จะเข้า
นะ เข้าสู่เวอร์ชันใหม่ได้อย่างไรใช่ไหมคะพี่จิ๋วปรับให้อัตโนมัติเลย
อ่าค่ะ อ่า
แต่ว่าพี่จิ๋วจะไปตรวจแบบใหม่ด้วยนะคะก็คือว่าตรวจให้เป็นแบบเวอร์ชันใหม่โดย auditor ของจิ๋วจะเข้าไปครั้งนี้แล้วก็จะให้ใบรับรองฉบับใหม่
อ้าว ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแล้วคนที่ทำแบบเก่ากับทำแบบใหม่มีอะไรที่ต่างกันทำไมถึงต้องทำแบบใหม่คะพี่
เลยค่ะ แบบใหม่เพื่อให้สอดรับกับต่างประเทศอาจจะมีข้อกำหนดเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มมากขึ้นเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นแต่คิดว่าไม่ยากสำหรับเกษตรกร
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ
ทำได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เพราะคนเลี้ยงกุ้งเก่งค่ะพี่จิว
ถูกต้องค่ะถูกต้องพี่จิ๋วยอมรับตรงนี้แล้วก็คิดว่าเราจะต้องเพิ่มจำนวนให้ได้มากๆขึ้นนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะปัจจุบันเนี้ยคนที่ทำ7401-2557ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีจำนวนเนี่ยก็คือยังไม่มาก
ยังไม่มากเลย
พี่จิ๋วคิดว่าได้มีการประเมินหรือว่าอะไรไหมคะว่าปัญหาอุปสรรคอะไรที่ทำให้ดึงดูดคนที่มาเข้ามาตรฐานนั้นน่ะมันยังไม่เยอะ
เป็นเพราะว่าเรายังมี GAP กรมประมงอยู่ตรงนั้นไงคะมี GAP กรมประมง7ข้อนั้นอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
คนก็เลยยังอยู่ตรงนั้นยังไม่ยอมเปลี่ยนเพราะว่าถ้ามกษ7401ข้อที่ยากลำบากอาจจะเป็น
อืมค่ะ
เรื่องของการบันทึกข้อมูลซึ่งพี่จิ๋วตอนนี้ก็พยายามแก้ไขปัญหาให้มีลักษณะของตัวอย่างสมุดบันทึกข้อมูลให้ด้วย
อ่า ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะคะก็จะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นลองมาพูดคุยกันก่อน
ค่ะก็ ค่ะ
คนที่จะคุยกับเกษตรกรได้ลำดับแรกก็คือสำนักงานประมงจังหวัดเข้าไปคุยกับเขาเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะเขา
เออ
ได้เรียนรู้จากทางหน่วยงานกลางไปแล้วว่าจะต้องทำอย่างไร
ค่ะ สนใจแบบกลุ่มสนใจแบบเดียวก็คือเข้าไปที่ประมงจังหวัดก่อนเลยแจ้งความประสงค์ไว้ก่อนได้
ใจแบบเดี่ยวได้เลยค่ะใช่ใช่ แจ้งความประสงค์ไว้ก่อนตอนนี้แบบกลุ่มที่มีก็มีที่คุ้งกระเบนกับที่ท่าทองนะคะ
อ่าอุ้ยทำไปแล้วเหรอคะ
เนี่ย ทำไปแล้วค่ะ
อ่าค่ะเมื่อกี้พี่ไก่บอกว่ากำลังจะทำแบบกลุ่มที่นครปฐม
นะคะ ถูก
อ่า
ของพี่ไก่ก็มีจะเริ่มมีอีกนะคะที่ดอนยายหอมนะคะ
ค่ะ ค่ะก็คือในเขตพื้นที่น้ำจืดก็ทำได้
ทำได้
อ่า
ทั้งนั้นนะคะมาตรฐานทุกรูปแบบมี2แบบคือเดี่ยวและกลุ่มทำได้เลือกเอาเลยค่ะว่าคุณจะทำเดี่ยวหรือทำกลุ่ม
ค่ะ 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 ค่ะก็อยาก
เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะต้องถ่ายโอนออกไปนะคะก็คือเกษตรกรจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายแต่ไม่ใช่วันนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครพร้อมให้มาติดต่อกรมประมงเลยวันนี้กรมประมงยังเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ที่ยังดูแลลูกอยู่นะคะโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ค่ะ อ่า
รีบเข้ามานะคะ
ค่ะทำให้ฟรีก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ทำให้ฟรีดูแลลูกอยู่นะคะ
ค่ะเพราะว่าที่ยิ่งใครมาทำในช่วงนี้ที่พี่จิ๋วบอกว่าทำช่วงนี้ก็คือจะทำให้ฟรีดังนั้นเข้ามาก่อนนี่ได้เปรียบ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ เข้ามาก่อนได้เปรียบนะคะมาก่อนเลยเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยมันเป็นนโยบายของเป็นมติครม.มาหลายปีแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ ค่ะ
แต่ปี 50 ที่จะต้องมีการถ่ายโอนเกษตรกรต้องยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ วันนี้เรายังดูแลเกษตรกรก็รีบเข้ามานะคะ
ค่ะอยากให้พี่จิ๋วเชิญชวนเกษตรกรนะคะไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ให้เข้ามาร่วมทำมาตรฐานนี้กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาตรฐานนะคะมันก็คือการยกระดับสินค้าของเรานะคะเราจะสู้กุ้งเหมือนกุ้งกุ้งตรงไหนๆก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่จะแข่งกันได้ก็ตรงมีมาตรฐานนะคะ
อืมค่ะ
ทั่วโลกให้การยอมรับกับคำว่ามาตรฐาน
ค่ะ
ไม่มีมาตรฐานมาโชว์ตกไปเลยนะคะค้าส่งออกมาตรฐานจะช่วยเราได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เรียนเชิญเกษตรกรทุกท่านมาร่วมกันทำมาตรฐานค่ะยกระดับสินค้ากุ้งไทยของเราให้
ค่ะ
เป็นที่หนึ่งต่อไปอีกครั้งนะคะค่ะขอบคุณ
ค่ะติดต่อได้ที่
กมป.นะคะกมป.ก็คือกองของพี่จิ๋วเองหรือว่าจะติดต่อที่สำนักงานประมงจังหวัดใกล้บ้านท่านหรือศูนย์สถานีประมงชายฝั่งประมงน้ำจืดได้เลยค่ะไปติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ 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 ได้ ได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่จิ๋วมากเลยนะคะท่านผอ.นะคะที่ดูแลคนกุ้งมาโอ้โหน้องนับนี่ประมาณ 20 กว่าปี
เรา ค่ะ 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 นานมากนานมากค่ะมาพร้อมๆกับพี่น้องนี่แหละค่ะเราเก่าแก่พอกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตั้งแต่เรายังสาวๆเลยนะคะพี่
นะคะ ใช่ค่ะจนเวลาผ่านไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ดร.จิ๋วนะคะก็ยังดูแลคนกุ้งก็คือไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะยังมาช่วยเหลือพี่น้องชาวกุ้งอยู่นะคะก็อย่าลืมนะคะติดต่อได้เลย
ค่ะ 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 ค่ะพี่จิ๋วเปลี่ยนบทบาทจากเป็นนักส่งเสริมการเพาะเลี้ยงกลายมาเป็นนักส่งเสริมด้านมาตรฐานแทนนะคะยังไงก็มาทำให้ดีกันค่ะให้เพื่อประเทศไทยนะคะเพื่อเกษตรกรแล้วก็เพื่อกุ้งของเราค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณดร.
ขอบคุณค่ะ
จิ๋วมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
อืม